เขาเริ่มฟุ้งซ่านกลัวเสียคุณไปจริงๆ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะ เข้มแข็งแต่อ่อนโยน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อ่อนโยน แต่ว่ามีความหนักแน่นข้างในใจนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีความเรียบร้อย มีความจริงจัง ไม่ค่อยล้อเล่นกับใคร คิดมาก คิดเยอะ ละเอียดอ่อน คิดซ้ำไปซ้ำมา เพราะเป็นคนที่ไม่อยากผิดพลาด ไม่อยากทำอะไรผิด เป็นคนที่มีความจริงจังนั่นเองนะคะ ครอบครัวคนรักมีความสำคัญสำหรับคุณมากๆ ดูเหมือนเป็นคนที่อ่อนโยน แต่ว่ามีความหนักแน่นในใจมากๆ เลือกที่จะรักใคร เลือกที่จะทำอะไรทำอย่างเต็มที่ จริงจังมากๆ แคร์สุดๆนะคะ ดูแล take care คนรักความรักอย่างดี ดูเหมือนเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนหัวอ่อน เป็นคนที่เชื่อคนง่าย เป็นคนที่ตามใจคนอื่นนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีหลักของตัวเอง ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองจะทำ เพราะเป็นคนที่มีความจริงจังกับทุกเรื่องนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เริ่มฟุ้งซ่าน กลัวจะเสียคุณไปจริงๆ เขาคือใครนะคะ ใครที่เริ่มฟุ้งซ่าน กลัวจะเสียคุณไปจริงๆ ขอไพ่บอกทีหกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คิงถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุดิน เป็นคนดุ เป็นคนที่เสียงดังฟังชัด มีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ คิดวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกัน มีความนิ่ง บางครั้งอาจจะนิ่งมากเกินไป ในความนิ่งมีความดุ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนหวาน ไม่ค่อยอ่อนโยนสักเท่าไหร่นะคะ คุณจะเป็นงานละเอียด เขาจะเป็นงานหยาบนิดนึงในพลังงานที่ขึ้นมา คุณจะคิดทุกอย่าง มีความละเอียดอ่อน จำได้ทุกเรื่องราว ทุกรายละเอียด แม้ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ แต่เขาเหมือนกับโฟกัสแค่เป้าหมาย แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะจำไม่ค่อยได้ ชอบให้คุณพูดดี ชอบให้คุณเอาอกเอาใจ ชอบให้คุณพูดเพราะ แต่ตัวเขากลับเป็นคนที่แสดงออกในสิ่งนี้ไม่ค่อยเก่งนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วทำไมเขาถึงกลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆนะคะ เพราะอะไร อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขากลัวจะเสียคุณไปนะคะ คนอ่อนโยนที่อ่อนโยนมากๆ เซนซิทีฟสุดๆนะคะ มาเจอกับคนที่เหมือนกับรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆแทบจะสังเกตไม่เห็นเลยนะคะ เรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้เขาฟุ้งซ่านกลัวจะเสียคุณไปจริงๆนะคะความอ่อนโยน ความจริงใจ การดูแล take care การเอาใจใส่ความรักนะคะ การพูดคุยนะคะ หันหน้ามาพูดมาคุยกัน แล้วก็ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์อาจจะมีความเรียบง่าย มีความจืดชืดเกินไป ไม่มีสีสันนะคะ ไม่ได้มีพลังงานของการทะเลาะ แต่ว่าความรักอาจจะมีความจืดชืดจืดจางตามกาลเวลาที่ได้เรียนรู้ได้รู้จักกันนะคะ นานวันก็อาจจะมีการเฉยชาเมินเฉยหรือว่ามองข้ามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ หรือว่าไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้มีเวลาให้สักเท่าไหร่นะคะ ความเป็นอิสระนะคะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำเนาะ หรือว่าพูดคุยจอยกันน้อยมากๆนะคะ โดยเฉพาะตัวเขานะคะที่เป็นคนทำเนาะ ทะเลาะไม่เข้าใจนะคะ ไม่ยอมกันเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาแต่จะชนะนะคะ พลังงานของเขาเนาะเป็นคนที่หัวดื้อ มีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันแล้วก็ไม่ฟังไม่ยอมกัน ไม่ไม่ปรับใจเลยนะคะ ไม่สนใจที่จะปรับใจเลยก็ได้ก่อนหน้านี้นะคะ พลังงานของคุณมีการคิดมากคิดเยอะเนาะ แล้วก็วันนี้ยังมีความอดทน ยังอยู่ต่อได้ พรุ่งนี้หากมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากระทบความรู้สึกของคุณ ในใจของคุณจะเริ่มหวั่นไหวว่า หรือควรจะปล่อยมือนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ สามวันดี สี่วันแย่ก็ได้นะคะ หากว่ามีปัญหามีประเด็นเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตามเกิดขึ้นปุ๊บ คุณก็จะคิดแล้วว่าจะอยู่ต่อดีไหม เลิกไปเลยดีหรือเปล่า แต่พอสถานการณ์ดีขึ้น คุณก็อยากอยู่ต่อ แต่พอมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เหมือนจะแย่ลง คุณก็คิดที่จะเลิกอีกนั่นเองนะคะ ในพลังงานของคุณในตอนนี้เนาะ เหมือนกับว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตัดสินใจยังไงดี มีความโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ การพูดคุยการแก้ไขปัญหาการปรับใจมีน้อยมากๆในช่วงนี้นั่นเอง ตัวเขาเขาก็รับรู้ได้นะคะ ถึงความเฉยเมย ความเฉยชา หรือว่าความเปลี่ยนไปของคุณ หากว่าคุณรู้สึก ไม่แน่ใจความสัมพันธ์ในตอนนี้ คุณจะทำยังไงนะคะ คุณทำอย่างเต็มที่ คุณรักจนหมดหัวใจของคุณแล้ว คุณอยากให้ครอบครัวอบอุ่น มีเวลาให้กัน ไม่ใช่แค่ ครอบครัวมีความมั่นคง การเงินมีความมั่นคงเท่านั้น แต่การมีเวลาให้การสนใจ ถามไถ่ใส่ใจกันก็มีความสำคัญมากๆ ระหว่างทางกว่าจะประสบความสำเร็จ คุณก็ให้ความสำคัญไม่น้อยกว่าการประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่ของเขาเหมือนกับว่าละเลยหรือว่าไม่ได้สนใจ ช่วงเวลาระหว่างทางกว่าที่จะประสบความสำเร็จกันกว่าที่ครอบครัวจะมีความมั่นคงนะคะ ให้เวลากันในแต่ละวันได้พูดคุยได้ปรับใจ ไม่ใช่เฉยชาต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วไม่ได้ถามไม่ได้พูดคุยวันนี้เกิดอะไรวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้เป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ค่อนข้างมีความห่างเหิน เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเขาคิดแต่ในส่วนของเขา คุณทำงานด้วยแล้วก็คิดไปด้วย โดยเฉพาะหากว่างานของคุณเป็นงานบ้านนะคะ และหรือว่างานที่ทำที่บ้านที่ไม่ได้พบเจอใคร มากมาย คุณจะมีเวลาในการคิดในการไตร่ตรองเรื่องราวรายละเอียดต่างๆเยอะมากๆนั่นเองนะคะ ความรู้สึกของคุณทั้งคู่คนหนึ่งจึงละเอียดอ่อนมากๆของเขาจึงเหมือนกับอยากสุดๆเลยนั่นเองนะคะ เป็นความไม่เข้าใจในช่องว่างของความละเอียดอ่อนในความรู้สึกของคุณทั้งคู่นั่นเอง ความรักความใส่ใจที่เหมือนลดน้อยลงไปพูดคุยกันน้อยมากๆในช่วงนี้ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต พูดอะไรเหมือนไม่ค่อยเข้าหูกันสักเท่าไหร่ แล้วคุณก็ไม่ได้ยอมเขาเหมือนกับที่เคยยอมก่อนหน้านี้ การแก้ไขปัญหาไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะ หากว่ามีเรื่องมีปัญหามีประเด็นก็คือต่างคนต่างนิ่งต่างเงียบแล้วก็หันหลังให้กันเลย หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้กับคนที่คุณคบด้วยคุยด้วย เขานั่นเองนะคะที่ในตอนนี้เริ่มฟุ้งซ่านกลัวจะเสียคุณไปจริงๆ จากที่คุณเคยดูแลเทคแคร์นะคะ เขาใส่ใจเขาถามไถ่เขาตลอดเวลา แต่อาจจะไม่ได้รับคำตอบไม่ได้รับการสนใจใส่ใจจากเขา จนคุณเองก็เลือกที่จะเฉยชาเมินเฉยแล้วก็ไม่ได้ถามไม่ได้ใส่ใจ ต่างคนต่างอยู่ เขานั่นเองนะคะที่ในตอนนี้เริ่มรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของคุณ การนิ่งเงียบของคุณ แล้วทำให้เขารู้สึกฟุ้งซ่านกลัวจะเสียคุณไปแล้วนะคะ